ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ได้มีการเชิญผู้ประกอบการสถานบริการผับบาร์คาราโอเกะนะคะ เข้ามาชี้แจงถึงมาตรการในการป้องกันโควิด -19 ร่วมกันค่ะ นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชตินะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมได้ร่วมประชุมชี้แจง ถึงมาตรการนะคะเกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในสถานบริการและสถานประกอบการคล้ายกับสถานบริการในพื้นที่จังหวัดนครปฐมอย่างเช่นสถานบริการผับบาร์คาราโอเกะร้านอาหาร อาบอบนวด โรงน้ำชานะคะก็จะต้องเรียกมาทำความเข้าใจ แล้วก็ชี้แจงถึงมาตรการในการป้องกันให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นทั้งนี้ค่ะในส่วนของจังหวัดนครปฐมต้องเรียนคุณผู้ชมนะคะว่าท่านผู้ว่าท่านบอกว่าท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะมีการลงพื้นที่ไปตรวจในเชิงลุกกลุ่มเสี่ยงไปแล้วกว่าพันคนพบผู้ติดเชื้อระบาดละลอกใหม่15ราย15รายนี้เป็นข้อมูลณวันที่24นะคะซึ่งสถานการณ์ในขณะนี้ก็สอเขาว่าล่อแหลมก็อยากให้ทุกแห่งนั้นมีมาตรการป้องกันเป็นอย่างดีอยากขอความร่วมมือผู้ประกอบการนะคะร่วมปฏิบัติตามมาตรการกันอย่างเคร่งครัดโดยสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าตลอดเวลาที่พนักงานหรือว่าผู้มาใช้บริการรวมไปถึงมีจุดบริการล้างมือหรือว่าเจลแอลกอฮอล์ก็จะต้องมีแอลกอฮอล์ 70% ขึ้นไปในการทำความสะอาดมือเว้นระยะห่างกันอย่างน้อย1เมตรไม่ให้เกิดความแออัดในการให้บริการและใช้บริการหมั่นทำความสะอาดเช็ดถูพื้นผิววัสดุอุปกรณ์ในการทำงานอย่างสม่ำเสมอนอกจากนี้นะคะก็จะต้องลงทะเบียนก่อนและหลังการใช้บริการพูดง่ายๆคือใครที่เข้ามาใช้บริการแอปพลิเคชันไทยชนะเราควรที่จะเช็คอินและเช็คเอาท์ด้วยแต่ถ้าไม่มีแอปพลิเคชันนั้นนะคะสามารถที่จะจดลงสมุดทะเบียนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ